สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มีแต่ความเงียบเหงา แม่ติ๋มกะ <coughs> กำลังรอรถป๋าหมดอยู่ ขนของขนหยังไปไว้รถบัสแล้วล่ะ มื้อหลังก็ค่อยสินั่งรถบัสไป มื้อนี้ก็ไปกับป๋าหมด เพราะว่านอนบ่เต็มอิ่ม มื้อคืนนี้ก็ทำการแสดงที่มินิคอนเสิร์ต อยู่เดอะเซิงอีสานนะคะ อยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง เงียบเชียบหมด มีแต่รถทีมงาน เขาเจ้าบ่เอารถไปพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ออกงานยาว สิต้องไปรถบัส รถส่วนตัวก็จอดไว้นี่นะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจที่นำเบิ่งนำแยงคลิปแม่ติ๋มทุกๆ คลิป เงียบอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ก็การก่อสร้างก็โอ้ย แต่หลายเติบเลย โอ้ย พาไปเบิ่งอีกกัน จะพาไปดูอีกนะคะ อันนี้ก็ชุดที่บ่ใส่พี่น้อง ชุดที่บ่ใส่เพิ่นโละแล้ว เดี๋ยวป๋าหมดก็มาฮับ เดี๋ยวป๋าหมดก็มานะคะ โอ้ย ได้หลายเติบเลยพี่น้อง นี่กระเบื้อง กระเบื้องที่เพิ่นสิปู โอ้ สุดยอดอีหลี สวยมากเลยนะคะ มื้ออื่นก็สิบ่ปูแล้วบ่ มื้ออื่นเก็บทำความสะอาดแล้วก็ปูกระเบื้อง เพราะว่าฝ้าอิหยังก็ตีเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สิเก็บทำความสะอาดแล้วก็ปูกระเบื้อง ตีฝ้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้ละเอียดปานใด รออีกแป๊บ คงจะได้อยู่ห้องใหม่แล้ว อาจารย์นักดนตรีดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย ดีใจด้วย แต่ละห้องก็สินอนพอกันอยู่แหละพี่น้อง เพราะว่าแต่ละห้องก็กว้างเติบอยู่ นอนได้ประมาณสาม สี่ ห้าคนพู้นแหล้วนี่ เพิ่นก็เฮ็ดหนึ่งห้อง สองห้อง สามห้อง หนึ่ง สอง สาม สามห้อง พี่น้อง นอนพอกันเลย มื้ออื่นก็สิเก็บทำความสะอาดแล้วก็ปูกระเบื้องกัน อันนี้ก็เริ่มจะเรียบร้อยแล้ว อิหยังก็เป็นชิ้นเป็นอันหมดแล้วพี่น้อง โอ้ ดีใจนำเพิ่น ผู้สิได้นอนห้องใหม่เนาะ ย่างถ่ายคลิปถ่าปลามด เว้ากับนกกับหนูกับปูกับปีกนี่ล่ะ บ่มีผู้เว้านำ เพราะว่าเพิ่นไปเบิดแล้ว งานมื้อแลงกับบ้านโพนเชียงยืนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาหาแหน่ ลูกเต้าผู้อยู่ใกล้ก็มาหา มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวแหน่ สอดแจ้งจ่างป่างเด้อพี่น้อง อ้าว ต้นม่อนก็มีต้น ต้นม่อนยายแหลม ต้นม่อนนี่ สูตรก็คือ แม่ติ๋มสิบอกเด้อ สูตรนี้ต้มใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้า แต่ก่อนแม่ติ๋มก็เป็นแม่ค้าขายตำบักหุ่งเนาะ แต่ก็ขาดใบม่อนบ่ได้ ต้มใส่โลดพี่น้อง ต้มใส่แต่ทีแรกเลย แล้วก็บ่ต้องเอาออกจากกระปุก เอาแช่ไว้ในหั้นเลย มันก็สิเฮ็ดให้นัวกลมกล่อมนัว ต้มใส่ปลา ต้มใส่ไก่ หาซาบ่ได้ก็เอาใบม่อนล่ะใส่ แต่ว่าซามันหายาก <laughs> โอ้ บักฮุ่งก็เป็นดอก มันถืกฝนนะพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นสาเก่าเด้ นี่ หม่องนี้เป็นสาเก่า เพิ่นถม เพิ่นถมเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นสาเก่า หม่องนี้ หม่องอีพ่อแหลมปล่อยปลา นี่หม่องนี้ เป็นสาหน่วยเก่า นี่ คือสิจำหม่องต้นไม้ได้อยู่เนาะ งัวควายก็เริ่มสิเข้าคอกเข้าหยังแล้วล่ะพี่น้อง มันก็ส่งค่ำแน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นงัวเห็นควายก็คิดพ้อบรรยากาศตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆ เด็กน้อยพุ้นพี่น้อง ไปเลี้ยงควายฝนตก รินแซ่ๆ โอ้ย เป็นเด็กน้อย บาดนี้เพิ่นเลี้ยงควายไปมื้อใดเข้าผีป่าช้านั่งไห้อยู่ แม่ติ๋มเป็นเด็กน้อย แต่ลิโตนซาด บาดนี้มันถืกฟ้าใหม่ฝนใหม่ มันลักออกไปนา บาดนี้นำหา ควายก็ตั้ง 14 15 โตพุ้นน่ะ เลี้ยงให้เพิ่นแล้วก็เลี้ยงเอาลูกปันกันนะแหม เวลามันคลอดลูก เวลามันออกลูกก็เอาปันกัน ปีนี้ข้อยเอา ปีนั้นเจ้าเอา จั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายอยู่ตั้งว่าบักหลายปี สั่วสิได้มาเป็นหมอลำ สั่วสิได้มาเป็นหางเครื่องเด้อพี่น้อง พุ้นพี่น้อง แม่ติ๋มสิกำลังกินหญ้า บรรยากาศเก่าๆ พ่อแม่พี่น้อง คิดฮอดบ้านฮอดช่องแม่ติ๋มมาแทนล่ะเด้อ เห็นแต่บรรยากาศกรุงเทพฯหลายก็ โอ้ย เนาะ เห็นแต่รถแต่ลา เห็นแต่รถไฟ เห็นแต่เครื่องบิน มื้อไปลำอยู่พระประแดงก็เครื่องบินเซินหน้าเซินหลังอยู่ มีแต่รถแต่ลา บัดนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเบิ่งงัวควายกินหญ้า โอ้ มีความสุขแต่ละพี่น้อง ขอบคุณในทุกกำลังใจ ที่นำเบิ่ง ที่ถ่าเบิ่งทุกๆ คลิป ปานใดสิถ่ายเพิ่นว่า คือถ่าโดนแท้เพิ่นว่า โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ขอโทษอีหลี เพราะว่ามามื้อเช้านี่ หลังจากที่ออกจากผับเดอะเซิ้งอีสานแล้วก็ตีรถ ซั่วสิออกจากกรุงเทพฯมาได้ก็ตี 3 ตี 4 น่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั่วสิฮอดบ้านแพง ฮอดโดม 2 โมงเช้า ลวงถ่ายคลิป ย้านพ่อแม่พี่น้องถ่า อย่าฟ้าวขนลูกขนหลาน ขนลูกขนเต้าหนีจากช่องแม่ติ๋มเด้อ แฮ่งช่องน้อยๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ถ้าหยังแม่ก็ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณในทุกกำลังใจ เพิ่นก็ว่านำเบิ่งนำแยงคือเก่า เจ้าสิถ่ายหยังข่อยก็เบิ่งคือเก่าว่าซั่น จ้าแม่นเจ้าเว้าดี จ้าแม่นเจ้าเว้าม่วน โอ้ย นี่ล่ะกำลังใจ กำลังใจ เดี๋ยวมื้อแลงแม่ติ๋มไปฮอดก็สิไปถ่ายหลังเวที หน้าเวทีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ย่างเลาะฟังนกหนูปูปีกไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฟังแม่ติ๋มเว้าซะก่อน ถ่ายหยังกับผู้เก่านี่ล่ะเว้า สิถ่ายเอาคอนเทนต์คือกันกับผู้เก่านี่ล่ะเว้า ผู้ใหม่ก็เว้า ช่องผู้ใดกับผู้นั้นล่ะเว้า มักผู้ใดก็เบิ่งผู้นั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ นะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง กว้างขวางโอ่โถงส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอา ฝนตกมันก็สิเริ่มแบบว่าที่ถมที่ไว้มันก็สิแน่นนะเนาะพี่น้องเนาะ ถมที่ไว้มันก็สิแน่น มันก็สิ ฝนตกใส่หานั่นหานี่ก็สิแน่นสินี่ไป ขอบคุณหลายๆ เบิ่งดูคุณนกกันเลย เริ่มแล้ว เริ่มซวนซานซวนซาน เริ่มกลับฮังกลับนี่แล้วพี่น้อง คือกันล่ะกับคนเวลาไปเฮ็ดงาน เวลาไปเฮ็ดงานกะ ยามมื้อเช้ากะคือกันล่ะกับนก ผู้มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผู้มีรถเก๋งรถ ไถก็ขี่รถไถรถเก๋งรถอีแต๊กรถอีแตน ออกไปหาอยู่หากินยามแลงก็กลับเข้าบ้าน กินข้าวแลง เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกมีเมียกินข้าวแลงระบบครอบครัวโอ้มันสุดแสนสิมีความสุขเด้พี่น้อง แต่ว่าโอกาสที่แม่ติ๋มสิได้ไปนั่งกินข้าวแลงก็โอ้ยากยาก เพราะว่าก็ต้องหาอยู่หากินเนาะต้อง ปากกัดตีนถีบเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างหาอยู่หากิน ขอแต่แค่กำลังใจเท่านั้นล่ะ ผู้ลางคนก็บ่มีเงินมีคำมาให้ก็บ่เป็นหยังให้กำลังใจกัน หาลางเทื่อเงินมันก็บ่ได้สามารถช่วยเราได้ทุกๆเรื่องเด้พี่น้อง มันก็ช่วยได้หลายเรื่องอยู่แต่ไม่ใช่ทุกๆเรื่อง บางครั้งเงินก็ซื้อใจคนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจ อย่าขาดกำลังใจกำลังใจสำคัญที่สุด ขอแต่ให้กำลังใจกันคอมเมนต์มาก็มีแต่แนวดีๆงามๆแม่ติ๋มก็ โอ้ยย่อมือสาธุให้พ่อแม่พี่น้องเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังดังดังดังเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน อันคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอีกจากช่องหนึ่งก็แล้วกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ